สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Siripreeya Kantapiti เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ดิฉันนะคะได้ ฝึกงานที่สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ หรือว่าสทป.ค่ะ ซึ่งสทป.นะคะเป็นหน่วยงานของรัฐค่ะ มีฐานะเป็นนิติบุคคลหรือเป็นรัฐวิสาหกิจตามกฎหมายค่ะว่าด้วยวิธีการงบประมาณหรือกฎหมายอื่นค่ะ ซึ่งในการวิจัยและพัฒนาต้นแบบยุทโธปกรณ์นะคะ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศเนี่ยได้วิจัยและพัฒนาต้นแบบยุทโธปกรณ์ที่มีผลงานเป็นรูปธรรมค่ะ และร่วมมือกับหน่วยงานรัฐ ภาคเอกชน และภาควิชาการค่ะ เพื่อใช้ทรัพยากรร่วมกันในการวิจัยค่ะนำไปสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ลดการนำเข้า สร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศด้วยการพึ่งพาตนเองค่ะ โดยสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะ ได้ดำเนินโครงการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีตามแผนแม่บทและแผนที่นำทางยุทธศาสตร์วิจัยพัฒนาที่กำหนดค่ะ ได้แก่เทคโนโลยียานไร้คนขับ เทคโนโลยียานรบและระบบอาวุธ เทคโนโลยีการจำลองยุทธและการฝึกเสมือนจริงค่ะ สำหรับหน้าที่และประสบการณ์ที่ได้รับนะคะ หลังจากฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้ก็คือในช่วง 2 เดือนแรกค่ะ ดิฉันได้ ฝึกงานที่แผนก SPC ซึ่งเป็น แผนกเกี่ยวกับพัฒนากิจการ ส่วน 2 เดือนหลังนะคะ ได้ฝึกงานที่แผนก SCC ค่ะ ซึ่งเป็นแผนกเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ ต่างๆ เกี่ยวกับในสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ โดย หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ในช่วงฝึกสหกิจศึกษาเนี่ย จะส่วนมากจะเป็นการออกแบบสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ วิดีโอ หรือว่าจะเป็นการเขียนสกู๊ปข่าวค่ะ สกู๊ปข่าวสั้นๆที่ใช้ ออกอากาศทางวิทยุค่ะ ซึ่งเป็นสกู๊ปข่าวที่เกี่ยวกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ ส่งไปให้ทางสถานีวิทยุต่างๆในประเทศไทยนะคะ ได้ บรรยายข่าวสารนะคะ เกี่ยวกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ ส่วนประสบการณ์ที่ได้รับนะคะ หลังจากฝึกสหกิจศึกษาครั้งนี้ก็คือ ได้ทราบเกี่ยวกับกระบวนการทำงานต่างๆในองค์กรค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้การทำงานต่างๆที่ยังไม่เคยทำ ไม่ว่าจะเป็นการเขียน เอกสารทางราชการ หรือว่าการเขียนเอกสารต่างๆค่ะ แล้วก็ได้ ใช้ทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นค่ะ โดยการฝึกสหกิจครั้งนี้นะคะ ดิฉันได้รับหัวข้อการทำภาคนิพนธ์ค่ะ ซึ่งมีชื่อเรื่องว่าการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ยานเกราะ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ประเภทสื่อวิดีทัศน์ กรณีศึกษา Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนายานเกราะล้อยาง รุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ ที่มีผลงานเป็นรูปธรรมนำไปสู่การผลิตเชิงอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ลดการนำเข้า สร้างความมั่นคงให้แก่ประเทศ ด้วยการพึ่งพาตนเอง โดยได้มีการผลิตสื่อวิดีทัศน์สำหรับประชาสัมพันธ์ยานเกราะทั้ง 3 รุ่นไว้อยู่แล้วค่ะ ซึ่ง สื่อเก่าที่เขาได้สร้างขึ้นมานะคะ มีจุดอ่อนในเรื่องของการขาดเสียงบรรยายและกราฟิกที่ไม่เด่นชัดค่ะ ดังนั้นนะคะ ดิฉันจึงต้องการต่อยอดจากงานเดิมให้เด่นชัดขึ้นค่ะ ด้วยการพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ยานเกราะรุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ ประเภทวิดีทัศน์ค่ะ เพราะเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ง่ายและน่าสนใจค่ะ โดยการนำเสนอข้อมูลและคุณสมบัติในการทำงานของยานเกราะแต่ละรุ่นค่ะ และสามารถนำสื่อประชาสัมพันธ์นี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ ให้แก่หน่วยงานเพื่อนำไปประชาสัมพันธ์ข้อมูลเกี่ยวกับยานเกราะได้ในอนาคตค่ะ วัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ 1. เพื่อศึกษาความเป็นมาเกี่ยวกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และข้อมูลเกี่ยวกับยานเกราะรุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ 2. นะคะ เพื่อพัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ยานเกราะสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ประเภทสื่อวิดีทัศน์ กรณีศึกษายานเกราะรุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ได้ทราบความเป็นมาเกี่ยวกับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และข้อมูลเกี่ยวกับยานเกราะรุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ 2. ได้พัฒนาสื่อประชาสัมพันธ์ประเภทวิดีทัศน์ยานเกราะสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ กรณีศึกษายานเกราะรุ่น Black Widow Spider AAPC และ BTR 3CS ค่ะ และ 3 นะคะ ได้เป็นแนวทางให้ผู้ที่สนใจศึกษาในประเด็นที่คล้ายคลึงกันค่ะนำไปปรับใช้และทำการศึกษาต่อยอดพัฒนาต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะเป็นวิธีการดำเนินงานค่ะ 1. นะคะ ศึกษาข้อมูลและความต้องการค่ะ 2. รวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้อง 3. วิเคราะห์ข้อมูลและจำแนกค่ะ 4. วางแผนการพัฒนา 5. พัฒนาสื่อวิดีทัศน์ และ 6 นะคะ ประเมินคุณภาพค่ะ ซึ่งในการพัฒนาสื่อวิดีทัศน์ชิ้นนี้นะคะ ดิฉันได้ศึกษาและใช้โปรแกรม iMovie Adobe Illustrator และ Premiere Pro ค่ะ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสื่อวิดีทัศน์ชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งในโปรแกรม iMovie นะคะ ดิฉันได้ใช้ในการตัดต่อเอาคลิป 2 คลิปอะค่ะ หรือว่า คลิปทั้งหมดเก่าๆที่เขาได้ทำมาแล้วค่ะ มาตัดต่อรวมกันค่ะ ส่วน Adobe Illustrator นะคะ ใช้ในการ สร้างกราฟิก ที่จะมาใส่ในวิดีทัศน์ค่ะ ส่วน โปรแกรม Premiere Pro นะคะ ดิฉันได้เอาวิดีโอที่ตัดต่อจาก iMovie ค่ะ มาใส่ที่ Premiere Pro แล้วก็ได้ทำการใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงบรรยาย แล้วก็ จะเป็นเสียงดนตรีต่างๆ แล้วก็ นำกราฟิกที่สร้างจาก Adobe Illustrator ค่ะ มาใส่ใน Premiere Pro ภายในวิดีทัศน์ค่ะ สำหรับผลการศึกษาในการทำวิจัยครั้งนี้นะคะ ได้ทราบถึงการทำงานและการใช้งาน หรือว่าจะเป็นคุณสมบัติและลักษณะพิเศษของยานเกราะแต่ละรุ่นค่ะ ซึ่งตามภาพนะคะ ก็คือสำหรับรุ่น Black Widow Spider นะคะ การใช้งานจะใช้ในสำหรับกองทัพบกค่ะ แล้วก็สามารถบรรทุกกำลังพลได้จำนวน 12 คนค่ะ มีคุณลักษณะเด่นก็คือมีกล้องตรวจการรอบคันค่ะ การปฏิบัติภารกิจนะคะ ใช้สำหรับลำเลียงพลค่ะ ส่วนรุ่น AAPC นะคะ การใช้งานเนี่ยจะใช้สำหรับกองทัพเรือค่ะ บรรทุกกำลังพลได้ทั้งหมดจำนวน 14 คน ส่วนคุณลักษณะเด่นนะคะ จะทนต่อสภาวะแวดล้อมทางทะเลค่ะ การปฏิบัติภารกิจนะคะ ใช้ ยกพลขึ้นบกค่ะ และ รุ่นที่ 3 นะคะ จะเป็นรุ่น BTR 3CS ค่ะ ใช้งานได้ทั้ง ในกองทัพบก แล้วก็กองทัพเรือค่ะ บรรทุกกำลังพลได้ทั้งหมดจำนวน 8 คนค่ะ คุณลักษณะเด่นของรุ่นนี้นะคะ ระบบดับเพลิงภายในตัวรถค่ะ ส่วนการปฏิบัติภารกิจของ BTR 3CS นะคะ ใช้สำหรับบังคับบัญชาการรบค่ะ
โดย Black Widow Spider นั้น เป็นยานยนต์ขับเคลื่อน 8 ล้อ เคลื่อนที่ได้ทั้งในน้ำและบนบก รองรับผู้ปฏิบัติภารกิจได้ 12 นาย ประกอบด้วย พลขับ 1 นาย พลยิง 1 นาย ผู้บังคับรถ 1 นาย และพลรบ 9 นาย ซึ่งยานเกราะคันนี้สามารถติดตั้งป้อมปืนได้ถึงขนาด 30 มิลลิเมตร มีกล้องตรวจการรอบคันรถ จึงปฏิบัติภารกิจได้แตกต่างในหลายรูปแบบ เช่น เป็นยานบัญชาการ เป็นต้น โดยคุณลักษณะของ AAPC นั้น สามารถบรรทุกกำลังพลได้รวม 14 คน ประกอบด้วย พลขับ 1 นาย ผู้บังคับยานเกราะ 1 นาย พลปืน 1 นาย และทหารราบ 11 นาย มีอำนาจการยิงโดยติดตั้งระบบอาวุธขนาด 30 มิลลิเมตร ทำงานแบบอัตโนมัติที่ทันสมัย ติดตั้งระบบวิทยุสื่อสารทางการทหารตามมาตรฐานที่กองทัพเรือใช้งาน และมีความสามารถป้องกันอันตรายจากการถูกยิงโจมตีทางด้านข้าง ตามมาตรฐานนาโต้ สแตรแนก ระดับ 4 สามารถทนทานต่อการกัดกร่อนของน้ำทะเล และได้ติดตั้งระบบที่จำเป็นต่อความปลอดภัยของกำลังพล โดยคุณลักษณะของ BTR 3CS นั้น สามารถบรรทุกกำลังพลได้รวม 8 คน ประกอบด้วย พลขับ 1 นาย ผู้บังคับยานเกราะ 1 นาย และทหารราบ 6 นาย มีอำนาจการยิงโดยติดตั้งระบบอาวุธขนาด 12.7 มิลลิเมตร โดยติดตั้งระบบควบคุมบังคับบัญชาการรบ และมีความสามารถป้องกันอันตรายจากการถูกยิงโจมตีตามมาตรฐานสแตรแนก 4164 ได้สูงสุดระดับ 3
สำหรับผลการประเมินนะคะ จากผลการประเมินทั้งหมด 3 ด้านได้แก่ ด้านเนื้อหาของผลงาน คุณภาพของผลงาน และประโยชน์ของผลงานนะคะ ซึ่งผู้ประเมินนะคะมีจำนวนทั้งหมด 11 คนค่ะ ซึ่งจะเป็น บุคลากรภายในสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศค่ะ พบว่านะคะผู้ประเมินส่วนใหญ่นะคะมีความพึงพอใจในแต่ละด้านในเกณฑ์ระดับที่ 5 ค่ะ คือพึงพอใจมากที่สุด ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะมีแค่1ข้อค่ะ เนื่องจากสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะคะ ได้ดำเนินการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศในหลากหลายประการนะคะ ดิฉันจึงขอเสนอแนะให้ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ที่มีความหลากหลายและน่าสนใจค่ะ เพื่อเข้าถึงกลุ่มผู้รับสารได้อย่างมากขึ้นค่ะ